สวัสดีครับคุณตาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทำไมคุณตาชอบทานกาบาเมทอะครับ
พอរួចវាមានកម្លាំងធ្វើការធ្វើងារវាមិនអស់កម្លាំងដេកក៏លក់ក៏ស្រួលក្រោកមូក៏ធ្វើការធ្វើងារស្រួលមិនរឹងដៃរឹងជើងចាសរសៃធូរជាចា
ครับ ในแปลให้ฟังนิดนึงอะครับ
บอกว่ากินกาบาเมทแล้ว นอนหลับสบายทำงานก็ไม่เหนื่อย
ครับ
เส้นก็ไม่ตึงอะไรลุกทำงานสบาย
อ๋อครับ
นอนหลับสบายค่ะ
ครับแล้วแฟนว่ายังไงบ้างเอ่ย
แฟนว่ากินดีตื่นมา สดชื่น <laughs> อันไม่เหนื่อย
<laughs> ไม่เหนื่อยนะฮะ
ค่ะ
ครับแล้วการขับถ่ายเป็นยังไงบ้างครับ
ขับถ่าย สะดวกค่ะกว่าแต่ก่อน
สะดวกกว่าแต่ก่อนนะครับแล้วเรี่ยวแรงระหว่างวันเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ ทำงานมันไม่เหนื่อย
ทำงานมันไม่เหนื่อย
ค่ะ
ครับโอ้ แล้วหมายถึงว่าคิดว่ามันแพงไหมครับกับ สิ่งที่เรา
ไม่ค่ะ
ทำไมบอกว่าไม่แพงอะฮะ
มันกินแล้วมันมีประโยชน์ดี
มันมีประโยชน์ดีนะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากๆครับคุณตาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ